สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องน้าบรูซพระเครื่องนะครับ วันนี้มีพระของหลวงพ่อยิด มาให้ชมกันนะครับ อย่างที่ทราบกันว่าหลวงพ่อยิดท่านก็ออก รายการพระมาพอสมควร อีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจคือรุ่นเจริญพรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า รุ่นนี้ มีที่มาที่ไปยังไงนะครับ แต่ว่าเหรียญรุ่นนี้ผมก็เคย อัดคลิปไว้ในช่องรายการน้าบรูซพระเครื่อง ที่เป็น 28 รายการ ของรายการพระเครื่องของหลวงพ่อยิดอยู่นะฮะถ้าใครสนใจก็คือแวะเข้าไปดูคลิปเดิมคือ 28 รายการพระยอดนิยมของหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมา ดูเน้นดูเป็นองค์องค์กันไปนะครับ ว่ามีรายละเอียดกันยังไงบ้างนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็ยังเป็นที่นิยมเล่นหากันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดความเป็นมาของเหรียญรุ่นนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือเมื่อปี 2537 ตอนนั้นนะ วัดหนองจอก กำลังดำเนินการก่อสร้างกุฏิสงฆ์นะครับ สำนักสงฆ์วัดไร่เนินนะครับ ก็คือเป็นสาขาหนึ่งของวัดสาขาของหลวงพ่อยิดท่านนะครับ ท่านก็เลย อนุญาตให้จัดสร้างนะครับวัตถุมงคลนะครับ เพื่อ นำเงินมาจัดสร้างเป็น ศาลาปฏิบัติธรรมแล้วก็สร้างกุฏิสงฆ์ด้วยนะครับ ก็คือ แล้วก็รุ่นนี้ จัดสร้างนะครับ มี กี่เนื้อ รุ่นนี้จัดสร้างด้วยกันทั้งหมด 5 เนื้อนะครับ ก็คือมี เนื้อทองคำ29 เหรียญนะครับ แล้วก็ มีชุดกรรมการ 3 เหรียญนะครับ ชุดกรรมการ 3 เหรียญมีทั้งหมด 399 ชุด แล้วก็มีเนื้อเงินลงยานะครับ เนื้อเงินธรรมดาสร้าง 3,999 เหรียญ เนื้อนวะโลหะพิเศษ 5,999 เหรียญ และเนื้อทองแดง 30,000 เหรียญนะครับ เนื้อทองแดง 30,000 เหรียญด้วย โอเค วันนี้เอาเนื้อทองแดงมาให้ดูกันนะครับ เนื้อทองแดง 30,000 เหรียญ เรามาดูรายละเอียดของเหรียญกันนะครับ โอเค เรามาดูนะครับโอ้ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อยิดนั่งขัดสมาธิบนอาสนะนะครับ และด้านล่างเขียนว่าเจริญพรนะครับ หลวงพ่อยิดนะครับ จันทสุวรรณโนนะครับ แล้วก็มีโค้ดนะครับต้องมีโค้ดนะครับ เนื้อ ทุกเนื้อต้องมีโค้ด ผมเจอบางองค์ไม่มีโค้ดก็มีนะครับแต่ว่าก็ สภาพเหรียญนี่สวยเหมือนกันแต่ไม่มีโค้ดครับก็ไปต่อไม่ได้นะครับไม่มีโค้ดก็ไปต่อไม่ได้นะครับ โค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับโค้ด โค้ดอยู่ตรงนี้เนาะ แต่ตำแหน่งก็อาจจะสลับสับเปลี่ยนกัน ตรงนี้บ้างตรงนั้นบ้างนะไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่า ตรงนี้ทุกครั้งนะครับ แต่ว่าจะอยู่ในบริเวณที่ ใกล้เคียงกัน นะครับ อย่างองค์นี้ องค์นี้อยู่ตรงไหน นี่เห็นไหมครับ ก็อยู่ตรงนี้ อันนี้มีโค้ดชัดเจนเล่นได้นะครับ ด้านหลังของ เหรียญท่านก็เป็นยันของหลวงพ่อทองสุขนะครับเป็นครูบาอาจารย์ของท่านครับ เขียนว่า โชคดีมีสุขนะครับข้างบนแล้วก็เป็นยันของหลวงพ่อทองสุขข้างล่างก็เขียนว่า วัดหนองจอก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับส่วนโค้ด อยู่ด้านข้างนี้นะครับโค้ดจะอยู่ด้านข้างนี้ โค้ดก็ เนื้อทองแดงนี่ก็จะ หลักหมื่น นะครับเนื้อทองแดงก็จะเป็นหลักหมื่น 30,000 องค์เราก็จะมาดูว่า 30,000 องค์เราได้เลขอะไร ตรงนี้นะครับ เราได้เลขอะไรนะ องค์นี้เป็น องค์นี้หลักพันนะครับ3400นะครับองค์นี้ได้หลักพันนะครับ3400ครับ ไม่สิต้องเป็น3411เลขหนึ่งไทย ใช่ต้องเป็น3411ศูนย์ไม่น่าจะมีจุดตรงกลางเดี๋ยวเรามาดูองค์อื่นต่อ อย่างองค์นี้นะครับ องค์นี้เลขโค้ดอยู่ที่เท่าไหร่ องค์นี้ไม่มีเลขโค้ดฮะอย่างนี้ให้ดูเป็นตัวอย่าง อันนี้มาชัดเปรี้ยเลยนะครับนี่ดูเป็นตัวอย่าง นี้มาชัดเปรี้ยเลย ข้างหลังก็เปรี้ยเหมือนกัน แต่ ไม่มีเลขโค้ดครับ เลขโค้ดด้านข้างนี้ไม่มีครับเลขโค้ดด้านข้างไม่มี แล้วก็ เลขต่อโค้ดด้านหน้าก็ไม่มีครับ แต่เหรียญสวยเช้งเลยนะครับ อันนี้ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วครับ ว่าไม่เล่นนะครับ อาจจะแท้ก็ได้นะแต่ ไม่เล่นเพราะว่าไปต่อไม่ได้จะไปต่อยังไงครับโค้ดไม่มีเลขไม่มีจะไปยังไงก่อน อันนี้ก็เป็นเจริญพร อันนี้ก็โค้ดชัดเจนนะครับ นี่มีโค้ด ข้างหลังก็มีเลขนี่เลข ดูเลขไทยนะครับ โอ้อันนี้ชัดเจนหลักหมื่น อันนี้ชัดเจนหลักหมื่น1537 373 15373อันนี้ชัดเจน อันนี้เล่นหาได้สบายใจ อย่างองค์นี้นะครับแป๊บหนึ่ง องค์นี้มีโค้ดหน้านะครับรู้สึกเหมือนจะมีรอยจานด้วยนะ ใช่จริงๆด้วย องค์นี้ก็ถือว่าดวงดีนะผมได้มาก็คือ มีรอยจานมาด้วยมีโค้ดมาด้วยนะครับแต่โค้ดเป็นหลักพันด้วยนะ ตรงนี้ถือว่าองค์นี้ถือว่า เช่ามาก็ถือว่าดวงดีทีเดียว มีรอยจาน ของหลวงพ่อครับ ทั้งสองฝั่งเลย เวลาเช่าพระนี่ต้องส่อง <coughs> ดูผิวเผินอย่างนี้โอ้องค์นี้สวยครับมีโค้ดชัดเจนมีโค้ดชัดเจนตรงนี้ มีโค้ดชัดเจนตรงนี้ สวยครับองค์นี้สวย เนื้อยังดำสนิทอยู่เลยองค์นี้ เลขเป็นไง นี่ถ้าเลขสวยด้วยนี่น่าจะส่งประกวดนะเนี่ยดูซิว่าเลขสวยหรือเปล่า 29 298 53เลขไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็สวยดีนะครับก็วันนี้ก็เอาพระของเจริญพรของ หลวงพ่อยิดมาให้ชมกันนะครับ เนี่ยสวย มาดู หน้าของท่านนะครับ ตรงนี้จะบุกแบนนิดนึง แต่เนื้อโดยรวมยังสวยอยู่นะครับ หินทั้งหน้าหนุ่ม ดูสิ อันนี้จมูกโดนเยอะเลย แต่ก็ ตรงนี้มีโค้ดไหมมีโค้ด ตรงนี้มีโค้ดชัดเจน ด้านหลังก็ มีเลขชัดเจนแทบจะไม่ต้องส่อง ครับ และอีกหนึ่งเหรียญ สี โอเคนี่ก็จมูกโดนอันนี้ก็อันนี้พิเศษตรงหนึ่ง พิเศษตรงนี้มีโค้ดข้างล่างนะครับ แล้วก็มีตอกกอไก่ด้วย กอไก่คืออะไร ไม่ใช่กรรมการนะตอนแรกผมเข้าใจว่าไอ้กอไก่เนี่ยมันคือกรรมการ ผมก็เลยเช่ามา ปรากฏว่ามาศึกษาดูดีๆ ปรากฏว่าไม่ใช่กรรมการนะครับ เป็นเกินนะครับรุ่นนี้ท่านสร้างมา 30,000 ก็จริงแต่ตอนที่ทางโรงงานเขาปั๊มนะครับปั๊มเหรียญเขาก็ปั๊มเกินมาให้หลวงพ่ออีก 3,000 เหรียญซึ่งส่วนที่ปั๊มเกินมา 3,000 เหรียญก็จะต่อโค้ดกอไก่นะครับ นี่ เผื่อเหลือเผื่อขาดว่างั้นเถอะตอนที่ต่อโค้ดกอไก่ เขาก็เลยต่อโค้ดมากอไก่มาให้หลวงพ่อด้วยฉะนั้น กอไก่ไม่ใช่กรรมการนะครับ อย่าเข้าใจผิด แต่กอไก่คือ ส่วนที่ท่านทำเกินมานะครับ ส่วนที่ท่านทำเกินมาเพื่อ จะเผื่อเหลือเผื่อขาด5 องค์นี้มีองค์เดียวเลยครับที่ไม่มีโค้ดนะครับไม่องค์นี้ไม่มีโค้ด ไม่มีโค้ด ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลัง แล้วจะไปต่อยังไงล่ะเนี่ยองค์เนี้ย ไม่มีโค้ดทั้งข้างหน้าข้างหลัง ที่เหลือคมชัดหมดเลย พระเจ้า ข้างหลังก็ไม่มีโค้ด โชคดีมีสุข2537ถ้าดู องค์นี้นะครับน่าจะเป็นนวะ นวะนี่สร้าง นวะโลหะพิเศษสร้าง 5,999 ฉะนั้นโค้ดมันต้องมีเลข4หลัก นะ โค้ดมันต้องมีเลข4หลัก ดูสิมันมีเลข4หลักจริงหรือเปล่า ว่าเนื้อเขาแปลกกว่าเนื้อ องค์อื่น เหมือนจะไม่เห็น ขอส่องดูสิ 3411น่าจะเป็นนวะครับองค์นี้ น่าจะเป็นนวะก็ดูโดยสีเนื้อที่เหลือเป็น ทองแดงทองแดงทองแดงลมดำนะครับมีนวะหนึ่งองค์ ก็ วันนี้ก็เอามาให้ชมกัน เป็นพระของหลวงพ่อยิดแห่งวัดหนองจอก เหรียญกลมรูปไข่เหรียญรูปไข่เจริญพรปี 2537 นะครับ ทองแดงสร้าง 30,000 บวกเกินมาอีก 3,000 เบ็ดเสร็จแล้วทองแดงเนี่ย 33,000 ไอ้ที่เกินมา 3,000 ต่อโค้ดกอไก่นะครับไม่ใช่กรรมการแต่เป็นกอไก่คือเกินนะครับไม่ใช่กรรมการ เนื้อนวะพิเศษสร้าง 5,999 ก็คือเนื้อนี้นวะพิเศษนะครับ ส่วนเนื้อเงินสร้าง 3,999 องค์ นะครับ มาให้ความรู้กันเท่านี้แหละวันนี้ส่วนราคากันเล่นหา ราคาเล่นหากัน ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าพระของหลวงพ่อยิดแห่งวัดหนองจอกนี่ราคาไม่แรงนะครับ แต่พุทธคุณท่านก็ไม่เบานะครับราคาไม่แรง ราคาพระท่านไม่แรงจับต้องได้ท่านสร้างไว้จำนวนหนึ่งเพื่อให้ ลูกศิษย์ลูกหาและคนที่เคารพศรัทธาท่านได้เช่าบูชานะครับ ไม่จำเป็นต้องราคา โดดแรง กันเวอร์วัง ก็ ยังเช่าหากันได้นะครับ คือถ้าสภาพไม่สวยนะครับไม่สวยก็อยู่ที่ ไม่สวยเลยนะ 800-900 ก็ยัง หาเล่นกันได้แต่ถ้าสวยหน่อยก็พันนิดๆนะครับนี่ราคาของ ทองแดงนะราคาของทองแดง ส่วนนวะก็ขยับมาเป็นพันปลายนะครับ ตั้งแต่ 1,500 1,800นะแล้วแต่สภาพ สวยกิ๊บก็ 2,000 เนื้อเงินก็ 2,500 3,000 เงินลงยาก็ 4,000 5,000 แล้วแต่สภาพ เอามาให้ดูกันเท่านี้ครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ เหรียญรูปไข่เจริญพรปี 2537 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมี พระเครื่องดีๆมาลงให้ ดูกัน อีกทุกครั้งเรื่อยๆนะครับฝากติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยครับขอบพระคุณมากสวัสดีครับผม